สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เรื่องอะไรที่คุณจะสมหวังในเร็วๆนี้ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกัน แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องอะไรที่คุณจะสมหวัง จะเป็นเรื่องที่คุณคิดไว้หรือเปล่านะคะ มารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรก Strength 2เหรียญนะคะ Kings of Cups เป็นไพ่หนูมูสิกะนะคะ 2ดาบ 7เหรียญ 8ดาบนะคะ เป็นไพ่ซัน 9ถ้วย แล้วก็ใบสุดท้าย Page of Pentacles นะคะ โดยภาพรวมนะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆ เป็นพลังงานของการได้คว้าชัยชนะนะคะ ได้ชัยชนะจากการแข่งขันนะสำหรับใครที่ชีวิตช่วงนี้ กำลังเตรียมตัวที่จะประกวดหรือแข่งขันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานนะประกวดแข่งขันกันสร้างผลงานนะสร้างชื่อเสียง หรือไปเสนองานอะไรก็มีแต่คนตอบรับนะให้กับตัวเราดีมากๆนะคะ หรืออาจจะไปประมูลงานอะไรต่างๆ ก็จะได้งานนะมาทำมีโอกาสได้สร้างผลงานที่มีชื่อเสียงนะโดดเด่นดีมากๆ หรือแข่งขันในเรื่องของการสอบเข้าทำงานสอบเข้าเรียนนะก็มีเกณฑ์ที่จะสอบได้สอบผ่านนะเป็นไปอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้ แต่มันก็อยู่ที่ตัวเราด้วยนะถ้าเราขยันมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะไม่ล้มเลิกเป้าหมาย มีความเพียรพยายามก็จะทำให้คุณคว้าชัยชนะคว้าความสำเร็จมาเป็นของคุณได้นะคะเนี่ยมีมงกุฎนะแห่งความสำเร็จมงกุฎแห่งรางวัลของคนขยันนะคะของคนเพียรพยายามความใจสู้ความไม่ล้มเลิกนะมันก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการได้ปรับตำแหน่งก็ได้นะใครที่คาดหวังเรื่องของตำแหน่งงานที่สูงขึ้นคาดหวังที่จะได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ใจดีนะหรือโอกาสดีๆในองค์กรในบริษัทที่คุณทำงานอยู่นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะหรือช่วงนี้ชาวราศีมังกรคุณจะมีความแบบทำงานเก่งขึ้นก็ได้นะคะนะมีความเก่งจัดการอุปสรรคปัญหาได้อย่างอยู่หมัดหรือสถานการณ์ที่มันดูแย่คุณก็สามารถพลิกสถานการณ์จากร้ายกลายเป็นดีได้นะคะอาจจะด้วย ประสบการณ์ชีวิตประสบการณ์ทำงานที่มัน สั่งสมมาอย่างยาวนานมันก็จะ ทำให้คุณสามารถนำประสบการณ์ต่างๆที่คุณได้เจอได้ทำ มาปรับใช้นะให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณได้ดีมากๆนะคะมีโอกาสที่จะได้ใช้ความรู้ความสามารถที่คุณมีนะเอามา ทำงานให้มีความสำเร็จก้าวหน้าหรือเอามา เหมือนประยุกต์ใช้นะคะปรับใช้ให้มันดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะก็โดดเด่นมากๆในเรื่องของ ชัยชนะหรือเรื่องของความสำเร็จที่มันจะเข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ของหายกลับคืนด้วยนะคะนะของที่เป็นของเราอ่ะไม่ว่ามันจะหายไปจากตรงไหนยังไงในเมื่อถ้ามันเป็นของเรามันก็จะ กลับมาหาเราอยู่วันยังค่ำนะคะหรืออาจจะเป็นโอกาสที่เคยหลุดลอยหายจากเราไปในอดีตก็ได้นะที่มันจะหวนกลับมาให้เราได้ ทำมันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะได้รับโอกาสในการแก้ตัวนะได้รับโอกาสในการที่จะแสดงความรู้ความสามารถได้อย่างเต็มที่นะคะเนี่ยเป็นราศีที่จะได้หลุดพ้นนะจากความทุกข์หลุดพ้นจาก อุปสรรคปัญหาต่างๆสำหรับใครที่ อาจจะมีเรื่องกังวลใจมีเรื่องหนักใจนะมีความทุกข์อยู่ในขณะนี้นะคะด้วยพลังงานจากไพ่นะก็จะบ่งบอกได้ว่าคุณกำลังจะผ่านพ้นนะความทุกข์เรื่องยุ่งยากใจต่างๆไปได้แล้วนะคะแต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักหน่อยหรือปัญหาที่คุณเจอนะความวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มัน ถ้าเรานะจัดการโดยทันทีมันอาจจะไม่สำเร็จได้อาจจะต้องใช้ระยะเวลานะคะหรือการปล่อยวางที่จะทำให้สถานการณ์นั้นนะมันดีขึ้นได้นะจากที่แย่อยู่มันก็จะพลิกกลับมาดีขึ้นนะคะหรือเวลาที่เราเจอปัญหานะก็อย่าหนีปัญหาเผชิญหน้ากับมันไปเลยจัดการแก้ไขค่อยๆแก้ไปทีละเรื่องนะคะนะในเมื่อปัญหามันเข้ามาเราก็ต้องแก้ไขไปนะอันไหนยังแก้ไม่ได้เราก็พักไว้ก่อนนะคะอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยแต่อันไหนที่มันสามารถแก้ไขได้เลยก็เคลียร์ให้มันจบไปนะอย่ามองข้ามมิฉะนั้นปัญหาที่มัน ตอนนี้ปัญหามันเป็นปัญหาเล็กๆอนาคตถ้าเราปล่อยไม่แก้ไขมันก็อาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่โตที่ยากจะแก้ไขได้นะก็เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อเตือนนะคะสำหรับ ชาวราศีมังกรเรื่องที่คุณจะสมหวังหรือ การที่ได้รับข่าวดีมันก็สืบเนื่องมาจากการกระทำของเราด้วยนะถ้าเรามีความขยันเพียรพยายามคิดดีทำดีไม่คิดร้ายกับใคร ก็จะมีแต่สิ่งดีๆมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะทำให้คุณมีความสุขนะทำให้คุณรู้สึกฮีลใจหรือมีความสบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็เป็นราศีนะที่จะได้รับคำอวยพรคำอวยชัยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคุณได้อธิษฐานนะร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องอะไรก็ตามนะคะก็มีเกณฑ์นะที่จะสมหวัง ได้ในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะนะแต่เราก็ต้องกระทำแต่ความดีด้วยนะมีความขยันหมั่นเพียรแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็จะอวยพรอวยชัยให้คุณทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะคะคำอธิษฐานขอพรมีโอกาสที่จะเป็นจริงได้นะด้วยการกระทำด้วยความคิดนะคะด้วย ความเพียรพยายามตั้งใจของตัวคุณเองแล้วก็เป็นราศีนะที่ถ้าลงมือทำนะ ในสิ่งใดๆก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำงานเรื่องของการเรียนนะหรือเรื่องของการใช้ชีวิตอะไรต่างๆนะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะมีไพ่7เหรียญนะเป็นข่าวดีในเรื่องของการลงมือทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะเป็นเงินเป็นทองเป็นรายได้ที่ อาจจะมีมาเพิ่มขึ้นนะใครหวังในเรื่องของการจะมี เงินหรือมีรายได้เพิ่มขึ้นในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะคะแต่เราอาจจะต้องทำอะไรที่มันแบบหลายสิ่งหลายอย่างมากขึ้นนะอาจจะต้องมีการลงทุนเพิ่มเติมมีการ ทำงานเพิ่มขึ้นนะอีกหนึ่งอย่างก็ได้นะก็คือต้องเหนื่อยมากขึ้นนั่นแหละนะคะนะยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งขยันก็จะยิ่งรวยแม้ว่าเงินที่ได้มาเนี่ยมันอาจจะต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายต้องลงมือทำต้องคิดต้องจัดการแต่ผลตอบแทนที่ได้รับกลับมามันคุ้มค่านะมันจะได้มาแบบเกินความคาดหมายเกินกว่าที่เราหวังเอาไว้ก็ได้นะคะก็ขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจหรือชาวราศีมังกรนะบางท่านอาจจะได้ค้นพบเส้นทางชีวิตของตัวคุณก็ได้นะคะได้เจอสิ่งที่มันเหมาะสมกับคุณนะหรือเราอาจจะได้เจองานที่ทำให้เราก้าวหน้าเติบโตนะเป็นงานที่คุณทำแล้วอาจจะเป็นงานในฝันของคุณก็ได้นะคะได้ทำตามความฝันมีความสุขกับงานที่ทำนะหรือมีอิสระในการที่จะลงมือทำ ในการทำงานต่างๆบางท่านอาจจะได้เป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะคะมีอำนาจในการคิดในการสั่งการนะมีอิสระในเรื่องของ การทำงานเพิ่มมากขึ้นได้เจอเส้นทางที่จะนำพาคุณไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยก็ได้นะก็เรียกได้ว่ามือขึ้นนะคะหยิบจับอะไรก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมดเลยแม้ชีวิตมันอาจจะเจอปัญหาเจออุปสรรคแต่ถ้าเรามีความเพียรพยายามขยันตั้งใจคิดดีทำดีนะคะเราก็จะ ได้เจอสิ่งดีๆแล้วก็จะหลุดพ้นนะจากอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้นะคะเนี่ยมีไพ่9ถ้วยด้วยเป็นไพ่ของการมีชีวิตที่สมบูรณ์พูนสุขนะอยากไปไหนก็ได้ไปอยากกินอะไรก็ได้กินมันเป็นชีวิตที่หลายท่านอาจจะคาดหวังที่จะมีชีวิตแบบนั้นนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะมีโอกาสที่คุณจะสร้างเนื้อสร้างตัวหรือได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากเป็นก็ได้นะคะแล้วก็โดดเด่นในเรื่องของการเดินทางด้วยนะใครที่คาดหวังในเรื่องของการเดินทางจะผ่านพ้นไปดีไหมนะเดินทางไปแล้วจะประสบความสำเร็จไหมนะคะก็บอกได้เลยว่านะคุณจะเกิดความโชคดีจากการเดินทางหรือบางท่านอาจจะ กำลังรอผลในเรื่องของการเดินทางไกลอาจจะรอ วีซ่ารอพวกหนังสือเดินทางอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการอนุมัตินะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลที่จะนำพาคุณไปสู่ ความสำเร็จหรือสิ่งที่มันจะทำให้ชีวิตของคุณเติบโตก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะก็เป็น สิ่งที่เรื่องที่คุณจะสมหวังในเร็วๆนี้นะคะก็หลากหลายเรื่องเลยทั้งเรื่องของความสำเร็จนะเรื่องของชัยชนะหรือเรื่องของคำอธิษฐานที่ร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีโอกาสที่จะสมหวังนะรวมถึงจะมีโชคลาภจากการลงมือทำโชคลาภจากการเดินทางได้มีชีวิตในแบบที่คุณต้องการนะคะก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าสิ่งดีๆเรื่องดีๆที่อาจารย์กล่าวมานี้มันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าเราไม่ผลักดันตัวเองนะไม่ มุ่งมั่นตั้งใจไม่เพียรพยายามนะคะนะหรือถ้ายิ่งขี้เกียจนี่จบเลยนะชีวิตอาจจะต้องลำบากอย่างน้อยๆนะคะขอให้เราขยันเข้าไว้แม้ความขยันมันอาจจะไม่ได้ทำให้เราร่ำรวยเป็นเศรษฐีอะไรใหญ่โตแต่อย่างน้อยชีวิตของเราก็ไม่ลำบากไม่เดือดร้อนนะก็สามารถที่จะเลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูคนในครอบครัวให้มีความสุขได้นะคะนะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็น รูปหัวใจข้างล่างนี้ได้นะเพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมกดติดตามช่องกานดาพยากรณ์กันด้วยนะคะใครกดติดตามแล้วนะอาจารย์ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะก็อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตมีโชคลาภนะเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนเฮงเฮงปังปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ